ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ พบกับคณะรัฐมนตรี ซึ่งได้มา ถวายสัตย์ ในวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ ดีที่รู้จัก กันเพราะ หลายคนก็เคยรู้จักกันแล้วหลายคนก็ยังไม่เคยรู้จัก แต่ได้ รู้จักกันและ แสดงความ ยินดี ที่ มีศรัทธาเข้ามาบริหาร ประเทศ ก็ขอถือโอกาสให้พรให้มีกำลังใจ กำลังกายและปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความสุข และเพื่อประโยชน์ เป็นส่วนรวมต่อประเทศชาติและประชาชน ข้าพเจ้ามีความมั่นใจว่าท่านมีความตั้งใจดีทุกคน มีศรัทธาทุกคนก็ขอ ให้พรให้ท่านมีกำลังใจต่อไป ในการปฏิบัติหน้าที่